เออลองนึกภาพตามนะครับ คือจู่ๆก็รู้สึกแบบหูอื้อ ตาลายแล้วก็วูบไปเลย
อืม
พอรู้สึกตัวอีกทีก็ร่วงลงมาบน อะไรนุ่มๆก็ไม่รู้เหม็นคาวมาก ในที่ที่ไม่รู้จักเลย
อืม ค่ะ
เนี่ยแหละครับ จุดเริ่มต้นเรื่องราวของหานลี่ที่เราจะคุยกันวันนี้ จากตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ
เปิดเรื่องมาก็ระทึกเลยนะคะ แล้วพอเขาตั้งสติได้เป็นยังไงต่อคะ
ก็ยังอยู่ในความมืดครับ แต่พอคลำคลำดูก็เจอแต่ของเหลว ลื่นๆ เหนียวเหนียวๆครับ
ลื่นๆเหนียวๆ แล้วที่น่าตกใจกว่าคือ รอบตัวมีแต่กองปลากองกุ้งแบบว่าสดๆ ยังดิ้นอยู่เลย
ฮะ ปลา กุ้ง เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เยอะมากครับ เหมือนตกลงไปกลางตลาดเปียกๆเลย
แต่สถานการณ์จริง ๆ มันเลวร้ายกว่านั้นเยอะ เพราะปัญหาใหญ่คือ
หานลี่พบว่าตัวเองอ่อนแอลงแบบ อย่างเห็นได้ชัดเลยไม่ใช่แค่เจ็บนะ แต่เหมือนพลังแก่นแท้ หรือที่เราเรียกกันว่าลมปราณนะคะที่เป็นเหมือนพลังชีวิตเลยนะ มันเอ่อถูกตัดขาดไปชั่วคราว
หายไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นปมใหญ่เลยสร้างความตึงเครียดตั้งแต่แรก มันทำให้เห็นเลยว่าเออตัวละครนี้อาจจะต้องเริ่มใหม่จากศูนย์เลยก็ได้
โห สภาพตอนแรกก็น่ากลัวนะครับ มืดก็มืด กลิ่นคาวนี่คลุ้งไปหมด แล้วพอลองคลำคลำดู ไอ้พื้นนุ่มๆนั่นน่ะ
คืออะไรคะ
กองปลา กองกุ้งสดๆเลยครับ แบบดิ้นๆอยู่เต็มไปหมด
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ตัวเองก็ยังลุกไม่ไหวเลยนะ ตอนนั้นมันแบบงงไปเลยว่านี่มันที่ไหนกันแน่
การที่ให้ตกลงบนกองปลาสดๆ เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องแปลกนะคะ มันอาจจะบอกใบ้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับที่นี่ก็ได้ แบบว่าทรัพยากรมันอาจจะมาในรูปแบบแปลกๆหรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์ว่าแบบตกสวรรค์ลงมาเจอความจริงที่มันดิบมากขึ้นอะไรแบบนี้
ครับ ยังไม่ทันจะตั้งหลักได้เลยนะ ก็มีเอ่อร่างนุ่มๆของผู้หญิงคนหนึ่งร่วงลงมากระแทกทับซ้ำอีก
อ้าวซ้ำเติมกันมาอีก
ใช่ครับ แล้วเธอก็อยู่ในสภาพเดียวกันเลย อ่อนแอสูญเสียพลังเหมือนกัน
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวที่โดนส่งมา
ครับ กลายเป็นว่ามีเพื่อนร่วมชะตากรรม แต่บทสนทนาแรกนี่แบบ เอ่อ อึดอัดน่ารู้เลยนะ ท่ามกลางความมืดกับกองปลากุ้งนั่น
<laughs> ฮ่าก็น่าจะเขินๆกันไปนะคะ แต่การจับคู่ให้มาเจอในสถานการณ์ที่แบบเปราะบางสุดๆแบบนี้ มันก็สร้างสายใยบางอย่างขึ้นมาทันทีเลยนะ อาจจะตั้งใจให้เห็นว่าต้องพึ่งพากันในโลกใหม่ที่ไม่รู้จักนี้แหละ
แล้วสถานการณ์ก็เปลี่ยนอีกครับ
แป๊บเดียวก็มีเสียงคนเดิน แล้วก็มีแสงไฟส่องเข้ามา
ใครฮะ
เป็นคนกลุ่มหนึ่งครับ ใส่ชุดสีเขียวกำลังรีบๆกวาดปลากวาดกุ้งพวกนั้นใหญ่เลย พฤติกรรมของคนกลุ่มนี้มันก็บอกชัดเลยนะคะ ว่าพวกเขาคุ้นเคยกับปรากฏการณ์นี้ การเก็บปลาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต หรืออาจจะเป็นระบบอะไรบางอย่างในโลกนี้ก็ได้
ครับ
มันทำให้รู้ว่าเออ มีคนอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมแปลกๆนี้ได้แล้ว
แต่แล้วจู่ๆคนกลุ่มนั้นก็แตกตื่น ตะโกนลั่นเลยว่า อสูรเกล็ดเพลิงมา
อสูร
ตาเป็นยังไงคะนั่น
ตัวใหญ่ครับ หัวเป็นเสือดาว แต่ตัวมีเกล็ดสีแดง เขี้ยวยาวเฟื้อยเลย ดูน่ากลัวมาก
แล้วคนชุดเขียวล่ะคะ
หนีกระเจิงสิครับ แต่คือไปคนละทิศทางเลย
โห แล้วหานลี่กับผู้หญิงคนนั้นล่ะคะ รอดไหม
โชคดีที่อสูรมันไม่ได้สังเกตเห็นครับ เพราะยังอยู่ในเงามืด พอได้สติหานลี่ก็เริ่มมีแรงขึ้นมานิดหน่อย
ก็เลยช่วยผู้หญิงคนนั้น
ครับ ช่วยพยูนขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นก็แนะนำตัวว่า ชื่อเหมยหนิง
เหมยหนิง ครับ แล้วทั้งคู่ก็เอ่อไม่มีทางเลือกอื่นก็เลยตัดสินใจ ตามรอยเท้าคนชุดเขียวไปเผื่อจะเจอที่ปลอดภัย
เอาล่ะค่ะ การเดินทางในดินแดนลึกลับนี่เริ่มต้นแล้ว ตามรอยไปเจออะไรบ้างคะ
ก็เดินไปเรื่อยๆครับ บนพื้นทรายสีดำแปลกๆ
ทรายสีดำ
ครับ แล้วที่สำคัญคือมีกลิ่นคาวเลือดแรงมากคลุ้งไปหมดเลย
โห แค่ฟังก็รู้สึกไม่ดีแล้วค่ะ
เป็นสัญญาณชัดเลยครับว่าที่นี่อันตรายมาก
แล้วไปเจอทางออกไหมคะ
เจอครับ เป็นทางออกที่มีแสงสีฟ้าๆส่องออกมา
รอดแล้วสิคะ
ยังครับพอไปถึงปากทางก็เจอคนอีกกลุ่มหนึ่ง ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนได้
กลุ่มใหม่เหรอคะ
ครับ ชายหญิงบนกัน มีอาวุธแปลกๆ สีขาว ร้อนๆด้วย ล้อมพวกเขาไว้เลย
เอ้า โดนล้อมอีกแล้ว สถานการณ์ดูตึงเครียดนะคะ
ใช่ครับ คนกลุ่มนี้ดูระวังตัวมาก แล้วก็ได้ข้อมูลจากชายผอมๆคนหนึ่งในกลุ่ม
เขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าที่คนนอกอย่างหานลี่กับเหมยหนิงถูกดึงมาที่นี่ แล้วก็เสียลมปราณไปเนี่ย เป็นเพราะหมอกตัดวิญญาณ
หมอกตัดวิญญาณ
ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดทุกร้อยปี มันจะดึงคนจากข้างนอกเข้ามา แล้วก็ทำให้พลังหายไป
โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วชายผอมก็บอกว่า โชคดีมากนะ ที่ช่วงนี้พวกอสูรทมิฬส่วนใหญ่มันออกไปหากินไกลๆ ไม่งั้นคงไม่รอดมาถึงนี่
แสดงว่าปกติที่นี่ก็คือดงอสูรเลยสิคะ การไม่มีพลังนี่อันตรายสุด
ถูกต้องครับ หานลี่กับเหมยหนิงก็เลยตัดสินใจว่าต้องขอตามกลุ่มนี้ไปที่หมู่บ้านของเขา
ๆ เพื่อหาที่พัก แล้วก็อาจจะหาวิธีฟื้นพลังคืนมา
ประมาณนั้นครับ ระหว่างทางหานลี่ก็สังเกตว่าคนกลุ่มนี้ถึงจะไม่มีลมปราณ แต่ก็เคลื่อนไหวคล่องแคล่วผิดปกติ
แข็งแรงกว่าคนธรรมดา
ใช่ครับ แล้วตัวหานลี่เองถึงจะไม่มีลมปราณ แต่พื้นฐานร่างกายเดิมก็ยังแกร่งกว่าคนพวกนี้อยู่พอสมควร
แต่การเดินทางก็คงไม่ง่ายใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการปะทะกันอีก
มีครับ กลุ่มของชายผอมต้องแวะช่วยอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังโดนอสูรทมิฬไล่ล่าอยู่
โห เจออสูรอีกแล้ว
ครับ มันเป็นเรื่องปกติของที่นี่เลย การต่อสู้เพื่อรอดชีวิตเนี่ย
ในที่สุดก็คงมาถึงหมู่บ้านสักทีนะคะ ลักษณะเป็นยังไงคะที่หลบภัยแห่งนี้
อลังการเหมือนกันครับ เป็นหมู่บ้านที่ล้อมรอบด้วยกำแพงหินสีดำสูงใหญ่มาก
กำแพงหินดำ
ครับ ประตูทางเข้าก็เป็นไม้หนาๆ มียามถือหอกสีขาวเฝ้าอยู่ ดูแข็งแรงดี
ข้างในหมู่บ้านล่ะคะ
สิ่งปลูกสร้างก็เรียบง่ายครับ ทำจากหินสีดำเหมือนกัน แต่ที่เด่นที่สุดเลยคือ มีแท่นศิลาสูงๆอยู่กลางหมู่บ้าน
แท่นศิลา มีอะไรพิเศษคะ
ตรงยอดแท่นนะครับ มีหมอกสีม่วงจางๆลอยอยู่ตลอดเวลา
หมอกสีม่วง
ครับ ดูเหมือนมันจะทำหน้าที่คล้ายๆ เขตอาคม ป้องกันประกายไฟสีฟ้าที่ชอบผ่าลงมาจากฟ้า
อ๋อ เหมือนเป็นเกราะป้องกัน
น่าจะใช่ครับ แต่ที่แปลกคือหานลี่ลองสัมผัสดูแล้ว มันไม่มีพลังวิญญาณเลยนะ
เอ้า ไม่มีพลังวิญญาณ แล้วมันคือพลังอะไรคะ
กลับรู้สึกถึงพลังงานความหนาวเย็นเยือกแปลกๆแทนครับ หนาวแบบประหลาด
พลังงานเย็นเยือก น่าสงสัยมากค่ะ แล้วได้พบกับผู้อาวุโสของหมู่บ้านไหมคะ
ๆครับ ก่อนจะไปเจอผู้นำหานลี่ก็รู้สึกได้ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งในหมู่บ้านที่มีพลังกดดันสูง อาจจะเป็นคนที่ยังมีพลังภายในหลงเหลืออยู่
อืม
แล้วก็ถูกพาไปพบชายชราท่าทางเป็นผู้อาวุโสสูงสุด เขาก็ต้อนรับดีนะครับ บอกว่าทุกคนที่มาถึงที่นี่คือครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน ฟังดูดีนะคะ
ครับ แต่ก็ย้ำกฎสำคัญว่าทุกคนต้องพึ่งพาตัวเอง เพื่อเอาชีวิตรอดในอเวจีทมิฬนี้
สรุปก็คือ ตอนนี้ทั้งหานลี่และเหมยหนิง ติดอยู่ในอเวจีทมิฬ ดินแดนที่อันตรายไม่มีพลัง แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกำแพงสูงที่ดูเหมือนจะเป็นที่พึ่งสุดท้าย แต่ก็เต็มไปด้วยปริศนา
ใช่เลยครับ มันทิ้งคำถามไว้เยอะมากว่า จริง ๆ แล้วอเวจีทมิฬนี้มันคืออะไรกันแน่ หมอกตัดวิญญาณนั่นอีก
แล้วพลังงานเย็นๆบนแท่งศิลานั่นอีกนะคะ มันคืออะไร มีผลอะไรกับพวกเขาหรือเปล่า
คำถามสำคัญเลยคือ แล้วพวกเขาจะฟื้นฟูลมปราณในที่แบบนี้ได้ไหม
แล้วหมู่บ้านนี้จะปลอดภัยจริงแค่ไหน มีความลับอะไร รออยู่อีกหรือเปล่าหลังกำแพงนั่น
แล้วคำว่าครอบครัวเดียวกันในที่ที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดสุดๆ แบบนี้ มันมีความหมายว่ายังไงกันแน่ อันนี้น่าคิดตามมากเลยครับ